งวดนี้เลข7มาแรง ตลกดัง พาเพื่อนรักส่อง โอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณร สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ตลกชื่อดังนะคะโป่งเหน่ง เชิญยิ้มพาเพื่อนรัก มาส่องเลขเด็ด โอ่งน้ำมนต์ที่อาศรมฤาษีเณรนะคะ ไปกันเลยค่ะที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ อยู่ที่บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีนักเสี่ยงโชคมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธที่สูง34เมตร องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนองค์เทพทันใจและองค์แม่กระซิบนะคะ ตลกชื่อดังโป่งเหน่ง เชิญยิ้มนะคะดาราตลกอายุ56ปีนะคะมาพร้อมกับนายสวองยอดดำเนินอายุ55ปีนะคะเจ้าหน้าที่เก็บขยะมูลฝอยกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขานะคะ ได้มาที่อาศรมฤาษีเณรด้วยนะคะโดยดาราตลกชื่อดังกล่าวว่า ได้พาเพื่อนรักนะคะเข้ามากราบไหว้ขอพร จาก ท่านอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเกจิอาจารย์ชื่อดังในอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดย เขาบอกว่าเขามาแก้บนองค์ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธที่สูง34เมตรที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ กุมารเจ้าสัวเฮงด้วยนะคะหลังจากที่ ถูกโชคพร้อมกับลูกๆในงวดที่วันที่1กุมภาพันธ์2564นะคะ เลขท้าย2ตัวคือ97รับเงิน รวมกันแล้วประมาณ 68,000 บาทนะคะ ในงวดนี้เขาจึงนำประทัด 3,000 นัด ฟักทอง9ลูกแล้วก็น้ำแดง9แพ็คนะคะพวงมาลัยดอกไม้9พวงธูปเทียนมาถวายเพื่อแก้บน และได้เช่าบูชาตะกรุดคู่ชีวิตวาสนาเศรษฐีและก็เช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเฮงลงยารุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์63กลับไปบูชาด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังได้เข้าไปส่องเลขเด็ดนะคะซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่ อาศรมฤาษีเณรนะคะเพื่อกลับไปเสี่ยงโชคอีกด้วยนะคะ แล้วก็คุณโป่งเหน่งนี่เขาหวังว่าจะถูกโชคใหญ่อีกครั้งนะคะซึ่งตัวเลขที่ นำไปเสี่ยงโชคนั้นคุณโป่งเหน่ง เชิญยิ้ม เขาบอกว่า ในโอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรนะคะเขาบอกว่าเลข7มาแรงที่สุดนะคะ ส่วนเพื่อนรักของคุณโป่งเหน่งนะคะบอกว่าเลข2กับเลข6ชอบมากเลยนะคะส่วนเลขการธูปมงคลกุมารเจ้าสัวเฮงที่จุดเสร็จเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ631แล้วก็557นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะทั้งสองท่านนี่นะคะ จะนำตัวเลขดังกล่าวไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเสี่ยงโชคประจำงวดนี้นะคะ เขาบอกว่าทั้งคู่นะคะบอกว่างวดนี้จัดเต็มแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ สำหรับเลของค์น้ำมนต์อาสมฤาษีเณรนะคะหรือ เรียกว่าเลขโสฬสสารตะนะคะเป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำกันทุกงวดนะคะ โดยเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์ในงวดนี้นะคะที่ลอยวนไปวนมาอยู่ในโอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ มีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข6เลข7นะคะ2 3 4 6 7นะคะ โดยเลขที่จับกลุ่มกันก็คือเลข4 7 3 1แล้วก็26นะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ